สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ LongperdpaiOracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อสิ่งที่เราไปมูไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ย มันจะได้จะสมหวังจะสำเร็จไหม มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองเนาะจากหน้าไพ่ตรงนี้ กองที่ 1 ไพ่ใบนี้ค่ะ อันนี้กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ โอเค ถ้าเลือกไพ่ได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะ กองที่ 1 ไพ่ใบนี้นะคะ โดดเด่นในคนวันพุธ คนวันศุกร์ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ หน้าไพ่อ่ะ สำหรับกองที่ 1 นะ ค่อนข้างที่จะเป็นขอบรรพบุรุษ ขอปู่ย่าตายาย ขอศาลตายาย ขอศาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียกว่าอะไร ประจำท้องถิ่นก็ได้ อาจจะมีการไปขอสิ่งนั้นไหม เดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะว่ากองที่ 1 ไปมูไปขอเรื่องอะไรบ้าง สี่ไม้ ห้าไม้ค่ะ ห้าเหรียญ เด็กถือไม้ 8 ดาบ มีเลข 4 เลข 5 เลข 8 ในวันเกิดเนาะ แต่สำหรับเป็นเด็กถือถ้วย แล้วก็ถ้าจากหน้าไพ่นะตรงนี้เราก็มองว่าหลักๆเลย อันดับ 1 ที่ขอเลยคือขอเรื่องงาน เรื่องงานแล้วมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องการเงิน เพราะว่าเครียดในเรื่องพวกนี้มากๆ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม แต่จริงๆโดดเด่นในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาก สำหรับคนที่เลือกกองที่1อ่ะ เหมือนแบบอยากได้โอกาสดีๆในเรื่องการงาน ขอให้มีงานมั่นคง ขอให้มีน้อยมากๆที่ขอให้เจอความสัมพันธ์ที่มั่นคง ส่วนใหญ่จะเป็นโฟกัสที่งานที่มั่นคงก้าวหน้า ขอให้ไม่มีอุปสรรค ขอให้ราบรื่น ขอให้งานที่ติดขัดอยู่ณช่วงเนี้ย ณ ปัจจุบันน่ะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะตัวเราเองรู้สึกเหนื่อย รู้สึกคิดเยอะ รู้สึกเครียด รู้สึกจุดที่อยู่ในเรื่องการงานไม่ได้มีความสุขเลย อยากจะออกจากจุดนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะย้ายหรือจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน หรือถ้าจะให้เลิกจะให้ลาออกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไร ซึ่งมันค่อนข้างเครียด แล้วก็ไม่รู้ว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า หรืองานที่ทำอยู่ณปัจจุบันเงินเดือนค่อนข้างน้อย หมุนไม่ทันใช้ไม่ทัน มันเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงกันไปหมดเลย ตัวเราเองอาจจะขอเกี่ยวข้องกับงานใหม่ การได้ทำงานใหม่ โอกาสใหม่ๆ ความก้าวหน้าใหม่ๆ ที่ตอนนี้เรายังหาหนทางไม่ได้ เราเครียด เรามืดแปดด้าน ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่1หน่อยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดลัคนาราศีธนูค่ะ มังกรค่ะ มีนค่ะ แล้วก็วันพฤหัสค่ะ โอเค นึกถึงสิ่งที่เราไปขอกับนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราขอนะว่าจะได้ไหม พรนั้นจะสำเร็จไหม <laughs> สิ่งที่ขอจะได้ดังใจจะได้ดังฝันไหม ขอดูหน่อยนะคะว่าคำขอของกองที่ 1อ่ะ มันจะเกิดขึ้นเลยไหม มันจะสำเร็จไหม 10 ไม้ The Empress 2ไม้ โอเค ขอ ศาล ถ้าเป็นศาลนะมันจะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบ จะพูดว่าไง เจ้าแม่เหรอ เจ้าแม่ เจ้าพ่อปู่ย่าตายาย อะไรแบบเนี้ย 3เหรียญ 2ดาบ ใต้สำรับเป็น The Magician ถามว่าสำเร็จผลไหม ได้ในสิ่งที่ขอไหม คิดว่าได้นะ แต่ว่าจะพูดว่าไงดี มันไม่ได้ได้ด้วยความราบรื่นไปเลย สำหรับคนที่เลือกกองที่1 ถ้าขอความแบบหนทาง ความสว่างในการทำงาน ก้าวหน้าขึ้น คล่องแคล่วขึ้น เดี๋ยวจะได้ทำงานหนักมากเลยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยมากๆในเรื่องการงาน แต่โชคดีตรงที่ว่ามีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือมีเจ้านายที่ใจดีมาให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้งานมันสำเร็จง่ายจากที่เราต้องแบก จากที่เราต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวอ่ะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่งานมันจะเยอะ และบางคนเนี่ยสามารถจะทำงาน2อย่างพร้อมกันได้ มีลู่ทางงานใหม่ๆเข้ามาเป็นฟรีแลนซ์ หรือเป็นอะไรที่ทำให้แบบเบาขึ้น ได้เงินเยอะขึ้น สบายขึ้น คือยังไงงานก็หนักอยู่แล้ว แต่อาจจะโชคดีตรงที่ว่ามีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบา ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย งานมันเยอะกว่าแต่ก่อนนะ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันสบายขึ้น แล้วก็กองที่1เนี่ย อาจจะเสริมในเรื่องวาจา เรื่องคำพูด การเจรจาการสื่อสาร ยิ่งพูดดี ยิ่งทำให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ยิ่งทำให้มีการประสานงาน หรือมีอะไรที่ดีเข้ามา ทำให้การทำงานมันราบรื่นขึ้น แล้วก็กองที่1เนี่ย ถ้าอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรืออยากจะทำอาชีพอะไรที่มันเป็นอาชีพเสริม ไพ่แนะนำให้ไปเรียนต่อ ไปศึกษาไปหาความรู้ มีการวางแผนไว้แล้ว มีการอยากจะทำ ตอนนี้กำลังหาข้อมูลอยู่ เหลือแค่ลงมือทำ ทำได้เลย แล้วก็ การเงินจะคล่องตัวขึ้น การงานเดี๋ยวจะได้เซ็นสัญญา จะได้มีข้อตกลง หรือจะได้โดดเด่นในเรื่องงานศิลปะ งานอะไรก็ตามที่มันเป็นเน้นในเรื่องงานฝีมือ งานที่ใช้ลงมือทำ แต่ทีเนี้ย คือก็บอกแล้วว่ากองที่ 1 มันไม่ได้ราบรื่นอะเนาะ เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องให้เลือกให้ตัดสินใจว่า เราจะทำ2จ็อบแบบนี้ต่อไป หรือเราจะทำงานแบบคนเดียวหลายหน้าที่หลายตำแหน่งแบบนี้ต่อไป หรือจะเลือกทำซ้ายหรือขวาไปเลย ฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องมีเหตุการณ์ให้เราต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ แต่ตัวเราเองอาจจะเลือกหรือตัดสินใจไม่ได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นอยากให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ลองพูดลองคุยลองเจรจาสื่อสารดูว่าอันไหนที่เราทำและเราเลือกฝั่งนั้นฝั่งเดียวแล้วเราจะได้ผลประโยชน์มากที่สุด ก็จะให้ไปทางนั้นเลย โอเคเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่ 2 ไพ่ใบนี้นะคะ โดดเด่นในคนที่เกิดวันอาทิตย์ เกิดวันพุธ เกิดวันศุกร์ได้ หรือว่าเกิด นะ เท่านี้ก่อน พอก่อน เดี๋ยวมีไพ่เช็คลัคนาราศีเพิ่ม สำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ อันดับแรกเลยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไพ่เด่นมากว่าขอพญานาคหรือเปล่า หรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นกับที่บ้าน ประมาณเนี้ย ตามศาสนาได้เลยนะ เช่น ที่บ้านเรานับถือเทพ A เราก็ไปขอเทพ A ตามที่บ้าน มันเป็นรุ่นต่อรุ่นอะไรเงี้ย ลองพิจารณาดูนะ ขอเช็คหน่อยว่ากองที่ 2 ไปมูไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรมา ควีนถือดาบ 7 ไม้ ควีนถือเหรียญ Judgment 6 เหรียญ ใต้สำรับเป็น Hangman โอเค โดดเด่นในคนที่มีเลข 7 เลข 6 ในวันเกิดนะคะ ส่วนธาตุจะเป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ไม่เยอะ แต่ว่าเด่นในธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็จะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ จริงๆแล้วสิ่งที่กองที่ 2 ไปขอ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง กองที่ 2 อาจจะเป็นประมาณว่า ช่วงนี้ตัวเราเองติดขัดจังเลย มีปัญหาคาราคาซัง มีปัญหายืดเยื้อ ไม่ราบรื่นเลย ชีวิตในช่วงนี้เครียดหนักมาก คิดเยอะคิดมาก ต้องรับปัญหาคนเดียว ต้องจัดการปัญหาคนเดียว จริงๆ คนที่เลือกกองที่ 2 อ่ะ การเงินการงานหรืออะไรทุกอย่างอยู่ตัวและ แต่ปัญหาคือขาดคนข้างกาย ขาดคนคอยให้ความช่วยเหลือ ขาดเพื่อนแท้ ขาดมิตรแท้ นึกออกปะ ชีวิตค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวมาก ก็เหมือนจะไปขอประมาณว่าแบบว่า มันพูดไม่ถูกว่าขอยังไง แต่จะพูดในทำนองที่ไพ่ขึ้นแล้วกันนะว่า เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยกับสิ่งที่จะต้องลงมือทำคนเดียว ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเลย พึ่งพาตัวเองมาตลอดเวลาตลอดชีวิตเลย ต้องสู้ ต้องต่อสู้ ต้องแย่งชิงกับอะไรไม่รู้ อุปสรรคในชีวิตเข้ามาตลอดเลย กองที่2เหนื่อยเหลือเกิน สำเร็จไหมในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยตัวเองสำเร็จอยู่ แต่มันเหนื่อยไง มันจะต้องแข่งขัน มันจะต้องแย่งชิงมีอุปสรรค และทุกวันนี้มั่นคงแล้ว แล้วยังไม่มีคนที่ เชื่อใจไว้ใจได้เลย ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง อย่างน้อยๆก็ขอให้มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือตัวเราเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่จำเป็นจะต้องมาช่วยเหลือเราในเรื่องเงินก้อนเงินแสนเงินล้านหรืออะไรก็ตามที่มันยิ่งใหญ่ ขอแค่มีคนเข้ามาจริงใจหรือเชื่อใจเขาได้บ้าง ไว้ใจเขาได้บ้างเล็กๆน้อยๆสักคนสองคนในชีวิตก็พอ มันขอในทำนองนี้มากกว่า แล้วก็อีกเรื่องนึงที่กองที่2พูดอะจะเป็นลักษณะแบบว่า ถ้าที่ผ่านมากองที่2ทำดีมาโดยตลอดขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาหากองที่2ได้ไหม หรือถ้าใครมาทำอะไรไม่ดีกับคนที่เลือกกองที่2ก็ขอให้สิ่งนั้น กลับคืนย้อนไปสู่คนนั้น หรือกลับคืนย้อนไปหาคนนั้น อะไรประมาณเนี้ย กองที่2นะ เด่นในเรื่องการทำทานมากๆ ถ้าไม่ได้เด่นไพ่กำลังแนะนำให้ไปทำทานแล้วมันจะดีขึ้น ทำทานกับคนก็ได้ แล้วแต่ลองคิดดู <laughs> เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่2นะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดลัคนาราศีกุมค่ะ คนเกิดลัคนาราศีมีนค่ะ มังกร นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปขอแล้วก็นึกถึงเรื่องที่กองที่2ไปขอนะคะ ขอทราบหน่อยว่าสิ่งนั้นเรื่องนั้นที่เราไปขอกับใครก็นึกถึงไว้ จะได้ไหม จะสมหวังตามที่ขอไหม โอเค อัศวินถือเหรียญ คิงถือดาบ ถ้าขอคู่จะได้คู่ แล้วคู่จะนิสัยเหมือนเรามากเลยอะ จะเป็นคนเหมือนกัน จะได้ตรงสเปค จะได้ตรงตามที่ต้องการ ถ้าขอคู่จะได้คู่ สี่ไม้ <laughs> ควีนถือเหรียญ ถ้าขอเงินก็จะได้เงิน 2 ดาบปิดท้ายอีกละ แต่สำหรับเป็น1ดาบสำหรับเราถามว่าได้ไหมเรามองว่าได้แต่ว่าไม่ได้ได้แบบ 100% ในทุกสิ่งที่ขอไปเลย ไพ่ออกแนวประมาณว่ากองที่2เนี่ยก็ยังคงจะต้องเหนื่อยด้วยตัวเองอยู่ก็ยังคงจะต้องช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอยู่อะไรที่สามารถใช้สติปัญญาของตัวเองจัดการและรับมือได้สิ่งนั้นเรื่องนั้นน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่มายุ่งแต่สิ่งที่เขาให้พรเขาให้ ก็จะเป็นในเรื่องการเงินแล้วก็ เราก็มองว่าเป็นคู่อยู่ดีอะ หนึ่งเลยคือกองที่2อะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะไม่ตกอับในเรื่องการเงินนะคะจะมีการงานที่มั่นคงมีคนที่อยู่ด้วยและสบายใจอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่รักเป็นความรักก็ได้บางคนจะมาในรูปแบบกัลยาณมิตรที่ดีขอคนที่เป็นความสบายใจไว้ใจได้สักคนสองคนใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ในสิ่งนั้นจะมีคนเข้ามาเป็นความสบายใจให้เราแล้วก็ตัวเราเองอะในเรื่องการงานในเรื่องการตัดสินใจในเรื่องความโดดเดี่ยวกันจะต้องพึ่งพาตัวเองก็ยังคงเป็นแบบนั้นต่อไปแต่การเงินมันจะคล่องตัวมากขึ้น หยิบจับอะไรจะยังคงเป็นเงินเป็นทองแต่มันก็ยังมีเรื่องที่ไม่ราบรื่นยังมีเรื่องที่กองที่2จะต้องคิดเยอะคิดมากอึดอัดตัดสินใจหรือเลือกไม่ได้อยู่ดีฉะนั้น แปลว่ากองที่2อะไม่ได้ขอเรื่องเดียวขอหลายเรื่องมันก็จะได้พรอย่างละครึ่งเรื่องนึง อาจจะพูดว่าไงดีขอเรื่องเงินราบรื่นใช่ไหมก็ราบรื่นครึ่งนึงขอความสบายใจขอคนรักขอคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจใช่ไหมก็จะได้อย่างละครึ่งฉะนั้นมันจะถัวเฉลี่ยกันไปก็จะไม่ได้ปังไปทุกเรื่องเลยก็ยังมีความเครียดความกดดันความคิดมากหรือปัญหาถาโถมมาที่เราคนเดียวอยู่แต่ตัวเราเองอะอยากให้ระวังความใจดีของตัวเรา จะเป็นดาบทำให้คนอื่นเข้ามาเอาเปรียบแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคนที่เลือกกองที่2ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่3ไพ่ใบนี้นะคะโดดเด่นในคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันพฤหัสรู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่3มีครูบาอาจารย์ติดตัวมาแบบทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นลองสังเกตตัวเองนะ เมื่อไหร่ที่มีปัญหาเมื่อไหร่ที่ติดขัดมันจะรอดแบบแคล้วคลาดตลอดเวลาหรือเมื่อไหร่ที่หาทางออกไม่ได้ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลือกอะไรไม่ได้อยู่ๆก็จะมีคนมาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตลอดเวลาหรือเปล่าฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนที่เลือกกองที่3ไปขออาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือสิ่งที่เรานับถือประจำตัวอยู่แล้วก็ได้ คนที่เลือกกองที่3เราอยากให้เชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณตัวเองเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาหรือมีการติดขัดอาจจะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำตลอดเวลาเลย ฉะนั้นไพ่ ขอดูหน่อยว่าคนที่เลือกกองที่3ไปขออะไรไว้5ถ้วย เด็กถือถ้วย <laughs> 1ถ้วย ก็มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไรอะเนาะยกเว้นเรื่องความรัก 8ถ้วย เอ้ย 8เหรียญ 8ไม้ เลข8 เลข1 เลข5 ในวันเกิดได้ โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ จากหน้าไพ่เนาะ ที่เราเห็นหลักๆเลยอะ คือเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหา เรื่องเงินน่ะ ต้นตระกูล ครอบครัว หรือคนรอบตัวค่อนข้างที่จะส่งเสริมในเรื่องการเงิน เราไม่ได้ติดขัดในเรื่องนี้จนถึงขั้นจะต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่จนถึงขั้นจะไปขอ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเรา แต่สำหรับคนที่เลือกกองที่1ที่ไปขอเลยสำหรับณวันนี้นะ สิ่งที่เราเห็นเลยคือการขอเรื่องความรัก ขอเรื่องความสัมพันธ์ พูดประมาณว่าแบบเสียใจมาโดยตลอดเลยค่ะ เศร้าใจมากๆ เจอแต่ความรักที่น่าผิดหวัง เจอแต่ความเสียใจ ไม่เจอคนดีๆเลย หรือถ้ามีคนดีๆเข้ามาที่ไม่ได้ทำให้กองที่3ผิดหวัง ก็จะต้องเป็นคนที่กองที่3ไม่ชอบ จนณปัจจุบันกองที่3ไม่เชื่อมั่นในเรื่องความรักแล้ว หรือโฟกัสแต่ในเรื่องที่ไม่ดีแล้ว หรือมันมีคำพูดประมาณว่า หรือกองที่3ไม่ดีพอสำหรับใคร ทำไมถึงไม่มีคนเข้ามาสักที เราไม่มีคู่หรอ กองที่3อะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องความรัก ขอให้เจอคนรัก ขอให้มีคนเมตตาเอ็นดูก็ได้นะ ขอให้อยู่ใกล้ใครๆก็เอ็นดู ขอให้ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ขอให้ ได้เจอความสัมพันธ์ที่ดี ในเรื่องการเงินหรอ ก็ขอให้แบบ คือเราก็ว่าไม่ได้ขอเรื่องการเงินนะ เพราะว่าเงินมันสะพัดอยู่แล้ว ถ้าขอก็จะพูดประมาณว่า ขอให้เงินเนี่ยที่มันมีเข้ามาอยู่แล้ว มีเข้ามาแบบนี้เรื่อยๆตลอดไป โดยที่ไม่น้อยลงไม่ตกต่ำลงอะไรเงี้ย แล้วก็ขอในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันสม่ำเสมอ ความสัมพันธ์ที่มันไปเรื่อยๆ แต่กองที่3อะแปลกตรงที่ว่าอาจจะไม่ได้ขอแบบ แกมบังคับว่า จะต้องได้เป็นแฟนเลย จะต้องได้คบเลย แต่ขอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามารักและจริงใจต่อกัน และอยู่กันด้วยกันไปเรื่อยๆ อยู่ด้วยกันยาวๆไปในอนาคตอะจากหน้าไพ่เรารับรู้ได้แบบนี้นะ แล้วก็ถ้าใครสักคนนึงยังขอในเรื่องแฟนเก่าหรือคนเก่าๆในชีวิตอะ เรามองว่าจะไม่ได้ในคนที่ยังรู้สึกดีอยู่ กลัวว่าจะได้ในคนที่แบบ ไม่ได้นึกถึงแบบ หรือว่าไม่ได้อะไรกับเขาแล้ว หรือถ้าขอในคนที่เรายังมีเยื่อใยกับเขาอยู่อะ คนคนนั้นอาจจะกลับมาในวันที่เราไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ได้ ก็เลยไม่อยากให้ขอคนเก่าๆเลย อันนี้นะ แนะนำส่วนตัว เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่3นะคะ โดดเด่นในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร คนเกิดวันอาทิตย์ ธนู คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดลัคนาราศีกัน แล้วก็พิจิกนะคะ ขอดูหน่อยว่าสิ่งที่เราไปขอ จะสำเร็จจะได้รับพรในสิ่งนั้นไหม ก็ยังขออยู่ว่าอยากได้ความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอ และเข้ามาไม่กระทบในเรื่องการเงิน ขอดูหน่อยคนที่เลือกกองที่ 3 จะได้ในสิ่งที่ขอไหมเอ่ย ควีนถือถ้วย 6 ไม้ 3 ถ้วย 1 ถ้วย ควีนถือเหรียญใต้สำรับเป็น The Sun ได้ 100% แบบ 100% เลย กองที่ 3 สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ จะได้ในวันที่เห็นคุณค่าตัวเอง รักตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก แล้วก็หลุดพ้นจากอะไรเก่าๆ จะมีความสุขมากขึ้น ไพ่ออกแนวแบบว่า สิ่งที่เธอขอเธอได้มาโดยตลอดไม่ใช่หรอ อาจจะไม่ได้มาในความสัมพันธ์รูปแบบชู้สาว อาจจะมาในกลุ่มเพื่อน ซึ่งเพื่อนไม่กี่คนด้วย แต่ถ้าโฟกัสในเรื่องชู้สาวจริงๆ ไพ่บอกว่า ก็ให้มาแล้วนี่ แต่คิดมากหยุ่มหยิมจุกจิกเองไม่ใช่หรอ ถ้าลองสังเกตดีๆอ่ะ ความสัมพันธ์ที่ร้องขอคือความสัมพันธ์ที่ได้สถานะ ความสัมพันธ์ที่ได้เริ่มต้นใหม่เป็นคนรักแบบจริงจังเปิดเผยและได้ใช้ชีวิตด้วยกันเรียนรู้จนได้คบกันใช่ไหม ลองสังเกตนะ หลังจากที่ขอมามันจะมีความสัมพันธ์ที่เข้ามารุกหนักมาก ความสัมพันธ์ที่ต้องการสถานะ ต้องการความชัดเจนจากเราเรียนรู้จริงจังกับเรา ชัดเจนว่าอยากคุยกับเราเพื่อคบ แต่มันขึ้นอยู่กับเราอะว่าเราสนใจความสัมพันธ์นั้นไหม เราจะเอาหรือเปล่า เราจะตอบรับสิ่งนั้นไหม เพราะดูเหมือนตัวเราเองอะคิดเยอะคิดมากรักตัวเองมากขึ้น มันตีกันระหว่าง ตรรกะเหตุผลและอารมณ์ ฉะนั้นจากหน้าไพ่ก็เลยมองว่ากองที่ 3 ลองตอบตัวเองนะว่าถ้ามีเข้ามาตัวเราเองพร้อมจริงๆที่จะมีใช่ไหม ตัวเราเอง จะไม่ผลักคนคนนั้นออกจากชีวิตใช่ไหมอะลองคิดดูนะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ